หลวงพ่อกวย นะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยผมจะบอกก่อนว่า ผมเองเนี่ยนะครับ ใช้คำพูดว่าผมเองเนี่ย สมัยก่อนผมเล่นพระเนี่ย หลวงพ่อกวยไม่แยกพิมพ์ หลังหนุมานก็หลังหนุมานนะครับแต่ไม่ได้แยกพิมพ์ว่าเป็นหลังหนุมาน อรหังเต็มหรืออรหังไม่เต็มนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยเขาแยกพิมพ์ว่าเต็มไม่เต็มและผมก็ไม่มั่นใจนะว่า เต็มไม่เต็มเนี่ยเขาแยกลึกลงไปอีกยังไงผมไม่แน่ใจ แต่ผม จะดูจะส่องเหรียญนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ นะครับหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะ หลวงพ่อกวยเหรียญนี้นี่ครับส่องแล้วโอ้โหเหรียญนี้มันวีดจัดเนาะ วีดจัดเนาะวีดจัดเลยนะ เหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้เนี่ยครับนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อกวยต้องบอกอย่างหนึ่ง คือหลวงพ่อกวยนี่ของปลอมเยอะมากนะครับแล้วเหรียญนี้ นะครับ สวยมากเห็นไหมผิวเป็นกระจกเลย นะครับผิวเดิมมากนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเหรียญปี2521นะครับ21นะครับ เหรียญพ่อกวยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับจำหน้านะครับจำหน้านะครับเหรียญไม่บวมนะครับนูนได้แต่ไม่บวมนะครับนูนได้แต่ไม่บวมนะครับหูเจาะนะสำคัญ หูเจาะตรงนี้นะนี่หูเจาะตรงนี้หูเจาะต้องไม่ใหญ่นะครับหูเจาะก็เป็นหูเจาะพระทั่วไปก็คือพระแท้ๆเนี่ยนะครับเนี่ยพระแท้ๆปี2กว่าอะไรเงี้ยเนี่ย เห็นไหมหูเจาะมันจะเป็นมาตรฐานคือหูเจาะจะไม่ ใหญ่หูเจาะพอดีพอดีนะครับและที่สำคัญพอพลิกหลังปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยปิ้นเห็นไหม เห็นรอยปิ้นไหมครับ นะครับ มีรอยปิ้นเห็นไหม มีรอยปิ้นเห็นไหมนี่ครับรอยปิ้นนะครับ และตัวตัดเป็นพระตัวตัดปี2กว่าตัวตัดแบบกลางเก่ากลางใหม่นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับโอเคผมส่องนะ โอเคดูหูเจาะครับและผิวนะคุณพยายามดูรัศมีเห็นไหม รัศมีบนพื้นเหรียญเนี่ยมันจะมีรัศมีครับ เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมชัด เห็นไหมครับ และเม็ดนะเม็ดกากนะครับเนี่ยเม็ดข้างนี้นะ เม็ดขี้หรือภาษาเซนจะเรียกว่าขี้กาก เม็ดขี้กากในพิมพ์ตรงนี้มันจะคมเสี้ยนตรงนี้นะครับเสี้ยนตรงนี้นะคมมากและเวลาส่องไปบนพื้นเหรียญมันจะเป็นรอยรัศมีรัศมีรัศมียิบยิบยิบไปหมดเลย พวกนี้ ต้องคม นะครับต้องคม ต้องคมและต้องคมมากๆนะไม่ใช่คมธรรมดานะต้องคมและต้องคมมากๆใช้คำว่าต้องคมและต้องคมมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรัศมีเนี่ยเห็นไหมบนพื้นเหรียญเนี่ยคมมากๆเห็นไหมครับ หลวงพ่อกวย ชุตินะทะโลใช่ไหม ชุตินะทะโลใช่ไหม เห็นไหม ต้องคมและต้องคมมากๆนะครับเห็นไหม หูเจาะนะครับหูเจาะเล็กๆนะครับหูเจาะเล็กๆนะครับหูเจาะเล็กๆไม่ใหญ่นะครับ นะครับอันนี้นะครับคุณดูพื้นเหรียญนะครับ คุณดูพื้นเหรียญเห็นไหมเห็นไหมนะครับโอ้โหนี่เห็นไหม โอ้โหดูเสี้ยนคมนะครับเม็ดมดนี่คมมากนะครับซอกแขนลึกนะครับและเส้นขนแมวหรือสายฝนเนี่ยบนองค์พระเนี่ยคมมากนะใช้คำว่าคมจัดเลยนะคมมากๆคมจัดๆเลยนะ คมจัดๆเลยนะครับเนี่ยคมจัดๆเลย พลิกมาด้านหลังครับคุณเห็นเลยนี่รอยปิ้น นี่เห็นไหม รอยปิ้นเห็นไหม รอยปิ้นเนี่ยธรรมชาติมาก นะครับปิ้นธรรมชาติมากนะครับ นะครับและสุดท้ายอันนี้เป็นตัวตัดสินนะพอหน้าหลังนะครับ ดูจากที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับหน้าเป็นแบบนี้หลังเป็นแบบนี้นะครับแล้วคุณดูฝั่งนี้ครับคุณหยิบมานะ คุณหยิบมานะครับดูแป้นหู ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับดูนะฟังผมดีๆนะผมจะบอกครั้งเดียวนะ ฟังผมดีๆนะ อันนี้ keyword เลยนะ อันนี้ keyword เลยนะ ดูนะครับ คุณดูตรงนี้นะ ตรงหูเนี่ยนะครับตรงหูนี่นะครับนี่ตรงนี้ตรงผมซูมชัดๆให้ คุณเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นเฟืองตัวตัดเป็นขั้นบันได เนี่ยตรงนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นขั้นบันไดเป็นจิกจิกจิกเป็นเฟืองเห็นไหม ขึ้นไปบนหูเลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ของแท้ต้องเป็นเฟืองอย่างนี้นะครับ บนหูนะ นี่ตรงนี้ก็คือตรงนี้บนหูก็คือตรงนี้ นะครับต้องเป็นเฟือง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 หยาบหยาบเหมือนขั้นบันไดนะครับเพราะภาษาเซียนเขาเรียกว่าขั้นบันไดนะครับ เห็นไหมครับเป็นบ่าฟันเฟืองคล้ายๆแบบฝาเบียร์นึกภาพออกไหม นะครับเห็นไหม นะครับและข้างบนนะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ เนี่ย บนหูเหรียญนะครับมันจะเป็นร่องเลยนี่ตรงนี้ บนหูนะนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ผมชี้ให้แล้วกันเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ข้างบนนี้นะครับนี่ มันมองชัดอะ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นร่องเว้าวึบลงไปเลย นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับนี่เป็นร่องไปเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นร่องตรงนี้ไปเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นร่องเนี่ย ปืดไปเลยไหม เห็นไหมครับ แคปไว้เลยนะ แคปไว้เลยนะ นี่ keyword เลยนะ ครับเสร็จปุ๊บฝั่งนี้ ตรงนี้นะนี่คุณดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะ นะครับตรงนี้นะครับคุณดูนะ เห็นไหม เฟืองก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้สองฝั่งเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นเฟืองเฟืองเห็นไหม เห็นไหม นะครับเห็นไหมตรงคอเหรียญเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับตรงนี้นะครับเป็นคอเหรียญนะครับตรงนี้นะ มันจะเป็นเฟืองๆเลยครับ เห็นไหมครับเห็นเนาะ เห็นนะครับเห็นนะครับ และสุดท้ายครับนี่คุณพลิกมาครับนี่ครับนี่ครับนี่นะ คุณพลิกมานะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ9นาฬิกาเนี่ยผมพลาดอย่างนี้นะ9นาฬิกานะ9นาฬิกาคุณดูที่9นาฬิกา ตรงนี้มันจะมีติ่งติ่งหนึ่ง ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นนะเห็นนะแท่งเดียวเลยนะคือ9นาฬิกาครับนี่เห็นไหมพาดตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะ9นาฬิกานะ นี่แล้วคุณดูตรงนี้นี่ตรงนี้เลยเห็นนะ เห็นนะ ตรงนี้เลย นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นท่อเลยไหม keyword เลยนะ keyword เลยนะและสุดท้ายครับสุดท้ายนะ สุดท้ายนะ ตรงนี้ครับ6นาฬิกา นะประมาณ6นาฬิกานะข้างล่างนะ6นาฬิกานะ ครับ6นาฬิกานะคุณดู มันจะเป็นร่องเลยนะ เป็นร่องติ่งเห็นไหมครับ เห็นไหม6นาฬิกากับ7นาฬิกาเนี่ย6เนี่ยคือตรงนี้ เนี่ย6นาฬิกาครึ่งกับ7นาฬิกาตรง มันจะเป็นติ่งเนี่ย6นาฬิกาครึ่งกับ7นาฬิกาตรงตรงนี้ มันจะเป็นติ่งขึ้นมาเลย นะครับอันนี้ keyword เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นนะครับเห็นนะเห็นนะ โอเค หน้าเป็นแบบนี้ หลังเป็นแบบนี้ และตัวตัดมีขั้นบันไดหรือฟันเฟืองข้างบน หูเป็นแบบไอ้ตรงข้างบนเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะเป็นปื้ดลงไปเป็นร่องนะครับและฟันเฟืองซ้ายขวานะครับและมีตรง9นาฬิกา7นาฬิกา6นาฬิกาครึ่งนะครับผมบอกเลยว่านะครับ ถ้าเขาตีคุณสัก 30,000 นะครับ คุณจ่ายตังค์นะครับ คุณจ่ายตังค์เลยครับ ถ้าเขาเปิดคุณสัก 30,000 นะครับ คุณจ่ายตังค์เลยครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ นะครับแล้วถ้าได้มาแล้วอยากได้เท่าไหร่มาขายผม อยากได้เท่าไหร่มาขายผม โอเคไหม โอเคไหม นะครับคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ผมจะมาทำคลิปหรือไลฟ์สดให้ความรู้แบบนี้
นทองโทนบางแค โทนทองโทนทองสุแก่น โทนทอง